จริงๆแล้วเราทุกๆคนต่างใช้จิตรวมอยู่แล้ว อืม ทำไมครูเตพูดงี้อ่ะ ใครในที่นี้ที่ที่มาดูคลิปผมนะ ใน YouTube ใน Facebook ในทุกๆครั้งที่ผมอัพคลิปหรือพูดเรื่องอะไรไป แล้วมันค่อนข้างจะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน มันกำลังตอบคำถามคุณ มันกำลังตอบคำถามคุณหรืออะไรที่คุณกำลังสงสัยแล้วมันเออว่ะ โอ้โห กำลังอยากรู้เรื่องนี้เลย แล้วครูเตพูดถึงพอดี เจอคลิปพอดี ใครเจอแบบนี้บ้าง พิมพ์ว่าเคยหน่อย นะ ใครเคยบ้าง ว่าแบบกำลังสงสัยเรื่องนี้พอดีแล้วบังเอิญมาเจอผมอย่างเงี้ย นะ พิมพ์ว่าเคยหน่อย นั่นแหละ เรากำลังใช้เรื่องของจิตรวมเหมือนกัน คุณดึงดูดผมโดยที่คุณไม่รู้ตัวไง อ่า เคยครับ เคยค่ะ เห็นไหม คุณอยู่ใน ผมบอกแล้วว่าบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะใช้กฎแรงดึงดูดหรือไม่ใช้นะ ใช้เป็นหรือไม่เป็นนะ คุณก็อยู่ มัน มันทำงานสายน้ำมันทำงานอยู่เสมอ มันไหลไปอยู่เสมอ แต่ว่าเราน่ะไม่เข้าไปใช้มัน เราไหลไปกับกระแสบ้างนะ เราอยู่ในกฎแรงดึงดูดเสมอ ในความเป็นจริงแล้วนี่คือจิตรวม คุณเลยเจอผมนี่คือความไม่บังเอิญ ผมเลยบอกว่าให้คุณใช้แรงงานเด็กสิ <laughs> อาจจะแบบดูดู hardcore นะ ลองใช้แรงงานเด็กด้วยการให้เขาจินตนาการให้เราฟังแล้วลองฝึกจินตนาการกับเขา อะไรมันก็เป็นไปได้ว่ะ แล้วถ้าบอกว่าเออ ลูก อันนี้ผมบอกทริคนะ คนนี้ผมเพิ่งไปเล่นฟิตเนสมาปวด ต้องยืดหน่อยละ ผม ผมบอก เออ เนี่ยนะลูกนะ จินตนาการรถใหม่พ่อเนี่ยจะเป็นคันนี้นะนี่นี่ให้ลูกดู เปิดเผยแล้ว ฟึบลูกเห็นปุ๊บจำ ปุ๊บรวมแล้ว วิ่งแล้วจิตวิ่งแล้ว ทวีคูณเลยคราวนี้ โอ้ยเดี๋ยวหนูเนี่ยจะนั่งด้านหลังนะ คาดเข็มขัดอย่างดี ไปเที่ยวทะเลกันด้วยรถคันใหม่ของพ่อและแม่ โอ้โห มัน perfect กว่าไหม ง่ายไหม นี่วิธีลัด แต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณเอง กับลูก ก็ไม่ได้มีเกราะป้องกัน ไม่ได้มีเกราะป้องกันหมายความว่า ก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไร เรามีเจตจำนงร่วมกันนะ แต่เราไม่ได้มีจุดศูนย์รวมหรือแว่นขยายอะ ทุกคนเข้าใจแว่นคำว่าแว่นขยายของผมไหม เมื่อแสงอาทิตย์ส่องมานะ ส่องเข้ามานะ มันพุ่งตรงเข้ามาใช่ไหม พุ่งตรงเข้ามา แต่มันรวมเข้าไป เป็นเหมือนแสงเลเซอร์ แล้วทำให้ใบไม้เนี่ย ไฟลุกไหม้ได้ เราไม่มีแว่นขยาย มันก็อาจจะรวมเหมือนกันนะ แต่รวมแบบกระจายไง เพราะวันหนึ่งเดี๋ยวลูกก็ทะเลาะกับเพื่อนนะ อ่า ไปเล่นอยากได้ของเล่น อยากนั่นอยากนี่ ไอเราก็เดี๋ยวก็แบบอะไรอะ ดูคนนี้ก็ไม่ชอบ ไอ้นั่นก็มารบกวนจิตใจ ทำคลิปเอง โดนคอมเมนต์ไม่ดีก็ปวดหัวเครียด ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะ โอ้โห เราไม่ได้มีแว่นขยายหรือตัวช่วย นักเรียนที่เรียน สิบห้า วันจะเป็นยังไง ผมบอกเลย ระหว่างวันต้องทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แค่ก้มหน้าก้มตาทำ ก็แค่นั้น จริงไหม และนั่นแหละ มันก็จะรวมเหมือนแสงอาทิตย์ที่รวมเข้าผ่านเลนส์ของแว่นขยาย แสงอาทิตย์ของลูกคุณหลานคุณเหลนคุณแฟนคุณพ่อแม่ที่เป็นเจตจำนงเดียวกับคุณกับตัวคุณรวมกันกับเลนส์ของแว่นขยาย และยิงออกมา เป็นพลังงานที่มุ่งตรงไปจุดเดียว ถ้าแสงแดดที่มันกระจายออก ยังทำให้ใบไม้ไฟไหม้ได้นะ เพราะมันโดนรวมด้วยอะไร เลนส์นี้ แล้วทำไมคุณจะรวมด้วยเลนส์ไม่ได้ คุณก็แค่ต้องหาเลนส์ของคุณ หรือว่าแว่นขยายของคุณ เพื่อใช้ร่วมกัน นี่คือเหตุผลว่าใครซื้อคอร์สกับผม ผมจะพูดเสมอว่ายินดีมากเลยถ้าแบ่งปันให้คนที่คุณรัก ได้รู้เรื่องนี้นะ คงเข้าใจนะ ในเรื่องของจิตรวมมันง่ายมาก แล้วมันฝังไปเอง เดี๋ยวมันฝังเข้าจิตใต้สำนึกจิตสำนึกของคุณเองนะ อ่า ชอบคำว่าก้มหน้าก้มตาทำแล้ว อ่า สอนแพงมากค่ะครู ขอบคุณนะครับ คุณครูโซล่า ขอบคุณทุกๆท่านเลย แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัว แค่คุณยังไม่เคยใช้ คุณกับผมไม่ต่างกัน บางคนเก่งกว่าผมอีก บางคนเก่งกว่าผมอีก แต่แค่ไม่เคยปลดล็อกนะ ต้องถามตัวคุณนะครับว่า ณ ตอนนี้เราหาจิตรวมของเราเจอหรือยัง ส่วนตัวผมเหรอ ก็ต้องมีการปรับทัศนคติกันบ้างในบางครั้งบางคราว บางครั้งบางคราวนะ อ่า เช่นแบบ ยิ่งถ้าเราอยู่กับครอบครัว อยู่กับ เอ่อ ลูก อยู่กับอะไร บางทีเขาอยากได้แบบนี้ อ่า เราก็ต้องมาจูนให้มันตรงกัน เห็นไหม มันก็เป็นภาษาเหมือนที่คุณครูท่านอื่นนะ อาจารย์ท่านอื่น ที่ทุกคนอาจจะเคยดูมา เขาก็อาจจะพูดเป็นภาษาแบบนั้น แต่ผมพูดเป็นภาษาที่ผมตกผลึกออกมาเอง แล้วก็มันก็เลยง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำคือทำอะไรที่มันง่าย เพราะสุดท้ายแล้ว แม่น้ำทุกแม่น้ำมันจะไหลมาประจบที่แม่น้ำสายใหญ่อยู่ดี คุณไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงคุณก็อยู่ในกฎแรงดึงดูดเหมือนกัน แต่มันจะแย่แน่นอนถ้าคุณไม่รู้ว่ามันมีกฎนี้อยู่และใช้มันเป็น เพราะกฎนี้มันคือ เขาเรียกว่า ประตูแรกของจิตวิญญาณ บางคนบอกโหเข้าถึงจิตวิญญาณเลยครูเตมันจะต้องได้ มันจะต้องได้ แล้วคุณก็จะกลายเป็นเคร่งเครียด ก็เหมือนเราเรียนพุทธศาสนามาตั้งนานละ บางคนก็ไม่เข้าใจไง บางคนก็งง บางคนพองงไปงงมาเจอข่าวเจอสังคมไม่นับถือแล้วอย่างนี้ ก็มี ใช่ไหม เห็นไหมมันเลยผิดเพี้ยนไป แต่ถ้าเรา ไม่ไปสนใจโลกภายนอก ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ไปวุ่นวายกับใคร น้อมเข้าหาตัวเอง คุณจะค่อยๆเจอ คนที่หวังดีกับคุณ พลังงานที่บริสุทธิ์ หรือ สิ่งที่คุณเห็นว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญว่านี่แหละสัญญาณ มีบางคนก็ไม่รู้จักสัญญาณ ไม่รู้ว่านี่มันใช่ไม่ใช่ เห็นไหม ต่อมา เรื่องของจินตนาการการใช้แรงงานเด็กไปลองใช้นะ ใครมีลูกมีหลานนะ อ่าโอ้โหครูเตสอนแต่ละอย่างสิโหดเหี้ยมมากเลยใช้แรงงานเด็กนะ แล้วมันเลยกลายเป็นจิตรวมได้ นะ แต่ทุกวันนี้เราใช้จิตรวมกับอะไรรู้ไหม เธอเธอดูดิ ข่าวเนี้ยโอ้โหโหดร้ายเนาะ แม่งอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ะ พูดไม่เพราะหนึ่ง เอ้ยเนี่ยนะเธอ เห็นไหม เนี่ยเราว่านะ ไปวิเคราะห์เขาอีก มันต้องมีฆาตกรรมต่อเนื่อง มันต้องเป็นอย่างนั้น มัน ไปแล้วครับ นี่คือจิตรวมของคุณเหรอ ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ว่าครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้สติ อยากให้ทุกคนได้สติจริงๆ ว่านี่เหรอ นี่เหรอคือจิตรวมของคุณ ทำไมคุณไม่คุย กับสามี เพื่อน ภรรยา ลูก หรือไม่ใช่จิตรวมของคุณคืออะไร อย่าเสียงดังสิ อย่าดื้อสิ เฮ้ย เด็กก็แบบ ฉันจะกำลังจะจินตนาการอย่าดื้อดื้ออะไรวะเนี่ย นี่ไปดื้อตอนไหน อะไรประมาณนี้ มันก็เลยกลายเป็นพูดแต่ปัญหา แก้แต่ปัญหา เหนื่อยไหมชีวิต เจอแต่ปัญหา พูดแต่ปัญหา แก้แต่ปัญหา เจอเรื่องราวแย่ๆ มันก็วนๆเวียนๆ สรุป ไม่ได้สิ่งที่ต้องการสักที